Very, very nice. All right, Hannah's family with them who showed a lot of support.
สวัสดีครับ ผมออซซี่ครับ วันนี้ผมจะเอาคลิปที่ผมไปแข่งที่ Gravical สองพันยี่สิบ ที่ singapore มาเล่าและประมวลให้ฟังครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดว่าจะไปลงแข่งที่ singapore ครับ ปีหนึ่ง singapore จะจัดแข่ง สี่ รายการครับ คือ Gravical Transcend Palm Face และ Boulder Active ครับ รายการ Gravical สองพันยี่สิบ นี้เป็นรายการแรกของผมที่มาแข่งที่ singapore ครับ ผมคิดว่าจัดได้ดีมากเลยครับ มีสปอนเซอร์และนักปีนมาปีนมากเลยครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสผมอยากแนะนำว่าให้ทุกคนลองมาแข่งดูครับ ผมแข่งรุ่น u-17 ครับ มี หกสิบเก้า คนครับ คัดเหลือ แปด คนครับ เป็นการแข่งแบบบุฟเฟ่ต์ครับ มี ห้า รูแข่ง สิบเก้า นาทีครับ โอเคครับ อันนี้เป็นรูที่หนึ่งครับ เป็นหน้าผา Vertical ครับ ผมว่ามันเป็นรูสไตล์ balance อะครับ ตัวจับเป็น crimp กับ jug ครับ ผมว่ามันจับดีมากครับ ผมว่ายากมากครับ ตอนแรกผมให้ วี ห้า ครับ แต่พอปีนแล้วผมก็คิดว่ามันเป็น วี สี่ ครับ ตรงสตาร์ทมือมันจะมี crimp ช่วยครับ แล้วก็ตรง volume มันจะมีโลโก้สีขาวๆอะครับ ตรงนั้นมันจะเงาเงาแบบแบบลื่นมากอะครับ ส่วนวงอื่นก็ลื่นเหมือนกันครับ ตัวจับจับดีทุกตัวครับ โดยเฉพาะตัวจบมันจะจับดีมากครับ ตรงนี้ต้องระวังเท้าซ้ายตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะต้องเหยียบตรงมุมมุมไม่งั้นจะลื่นครับ ส่วนตัวจบจะต้องกระโดดนะครับ แต่ว่าจับดีมากครับ รูทนี้เป็นรูทที่สองนะครับ เป็นหน้าผา Vertical กับ Overhang ครับ ผมว่ามันเป็นสไตล์ Dyno กับ Power ครับ ตัวจับเป็น Volume ครับ ไม่ค่อย ผมว่ามันจับไม่ค่อยดีครับ เพราะมันลื่นนะครับ Crux อยู่ที่ตรงก่อนจบที่เป็น Opposite แล้วก็เปลี่ยนเป็น Compress อะครับ ตอนแรกผมให้ วี หก เลยครับ แต่พอผมปีนแล้วผมให้แค่ วี ห้า ครับ โอเคครับ ตรงนี้จะต้องกระโดด แล้วมือจะลื่นนิดนึงครับ เพราะว่าคนปีนตรงนี้แล้วตกเยอะมากครับ ช็อกเยอะครับ คนเขาขัดตลอดเลยครับ ส่วนตรงนี้จะต้องทูฮุกครับ ไม่งั้นจะประกบไม่ได้ครับ ต้องเท้าสูงครับ ตรงนี้จะเป็น opposite ครับ ตรงนี้พักได้ครับ เป็น compress ครับ แล้วก็จะต้องจัดเท้าดีๆครับ ไม่งั้นจะจบไม่ได้ครับ โอเคครับ route นี้เป็น route ที่สามนะครับ เป็นหน้าผา overhang ครับ ผมว่ามันเป็นแบบสไตล์ power เลยครับ ตัวจับจะเป็น sloper ครับ จับแบบจับไม่ค่อยดีเลยครับ เพราะว่ามันลื่นด้วยครับ แล้วก็ crux อยู่ที่ตรงก่อนจบอะครับ มันจะต้องกระโดดขึ้นไปจับ slope ครับ ส่วน route นี้ผมตอนแรกผมแค่คิดว่ามันเป็นแค่ วี สี่ ครับ แต่พอผมปีนให้ วี ห้า เลยครับ ตรงนี้ตรงสตาร์ทมันจะลื่นนิดนึงนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น slope ครับ อย่างนี้ต้องจับแบบ lay back ครับ โอเค ตรงนี้สามารถ knee bar ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวต่อไปจะเป็น climb ครับ อันนี้เป็น under แบบดีมากเลยครับ ตัวจบต้องกระโดดมันจะ slope แต่ก็พอจับได้ครับ อย่างนั้นนะครับ โอเค โอเคครับ route นี้เป็น route ที่สี่ครับ เป็นหน้าผา overhang ครับ ผมคิดว่าเป็นสไตล์ power ครับ ตัวจับเป็น climb ครับ crux อยู่ที่ตรงก่อนจบครับ ตรงที่ต้องประกบมือที่ under ครับ แล้วก็พุ่งไปตัวจบครับ ผมว่ามันจะตัวจับเล็กๆนิดนึงครับ route นี้ผมว่ายากยากมากครับ เพราะว่าตอนแรกผมให้แค่ วี สี่ แต่พอปีนไปมันประมาณ วี ห้า วี หก อะครับ จริงๆ ตรงนี้ใครจะกระโดดก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ากระโดดแล้วผมไม่ค่อยแม่นมากครับ ตรงนี้พอผมไปอย่างนั้นผมต้องใช้คอล็อกกลับมาครับ ตัวต่อไปผมว่าจะเล็กนิดหน่อย ผมเลยคิดว่าจะเปลี่ยนมือเป็น under แบบสลับมือดีกว่าครับ ส่วนตัวจบผมว่าคิดว่าดีมากครับ แต่ว่าจะต้องไปให้ถึงตรงนี้เท้าซ้ายขึ้นไม่งั้นจะกระโดดไม่ถึง โอเคครับ route นี้เป็น route สุดท้ายแล้วนะครับ ผมว่ามันง่ายมากครับ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของผมครับ ตอนแรกจากที่ดูด้านล่างผมคิดว่ามันเป็น วี ห้า ครับ แต่พอปีนแล้วผมคิดว่ามันเป็นแค่ วี สี่ มันเป็น route เดียวที่ผมแฟลชด้วยครับ crux อยู่ที่ตัวก่อนจบครับ เพราะว่ามันต้อง mantle ขึ้นไปครับ แล้วก็ wall นี้เป็น wall slab ครับ ตรงสตาร์ทตรงนี้เป็น layback นะครับ ตัวจับสตาร์ทไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าตัวต่อไปก็ดีกว่านิดหน่อยครับ ตรงนี้ผมพยายามจะเอื้อมแต่ว่าเอื้อมไม่ถึงครับ ปกติเขาก็เอื้อมกัน ผมก็เลยกระโดดครับ ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะ hook แต่ก็ hook ไม่ได้ ผมเลยคิดว่าผมจะ mantle ขึ้นไปครับ ตัวจบเป็น pinch ครับ ตัวจบจับดีมากเลยครับ ตรงนี้ต้องขาสูงด้วยนะครับ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ครับ สรุปแล้วในรอบนี้ผม flash หนึ่ง route ครับ แล้วก็ใช้ไปสอง attempt สาม route ครับ มีเพราะว่าลื่นแล้วก็อ่านไม่ดี ผมใช้ route route ที่สองไปสี่ attempt ครับ ผมอ่านไม่ค่อยดีแล้วก็ตัวจับมันลื่นด้วยครับผม โดยรวมผมว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าผมอ่าน route ไม่ค่อยดี แล้วก็ตัวจับจับไม่ค่อยโดนครับ ผมคิดว่าผมควรต้องไปปรับปรุงตรงนี้แล้ว แต่ว่าผมก็พอใจกับผลงานครับ ว่าผมเป็นคนเดียวที่จบทุก route ในรอบนี้ครับ แล้วก็ผมอยากแนะนำให้ถ่ายรูป scorecard ไว้เผื่อจะมีข้อผิดพลาดจะได้มีหลักฐานในการประท้วงได้ครับ ซึ่งที่ singapore ก็เกิดขึ้นกับผมครับ เขาลืมให้คะแนนผมไปหนึ่ง route ครับ ผมเลยใช้ไอ้ตรงที่ผมถ่ายรูปเป็นหลักฐานที่ไปประท้วงได้ครับ โอเคครับ รอบชิงชนะเลิศครับ จะแข่งกันแบบคนละสามนาทีครึ่งครับ คนที่เข้ามาเป็นอันดับที่แปดจะได้เริ่มออกมาปีนก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนที่เข้ารอบอันดับที่หนึ่งถึงจะเป็นคนที่ปีนคนสุดท้ายครับ ใครจบได้เยอะที่สุด โดยแล้วก็ใช้ attempt ได้น้อยที่สุดในสามนาทีครึ่งจะเป็นผู้ชนะครับ โอเคครับ route ที่หนึ่งเป็น wall vertical ครับ route สไตล์ balance ครับ ตัวจับเป็น slope ครับ ผมว่าไม่ยากมากครับ ผมให้แค่ วี ห้า ครับ แต่กดดันมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็น route แรกที่ผมเริ่มแข่งครับ ตรงนี้สตาร์ทจะไม่มีอะไรครับ จะง่ายเลยครับ แล้วก็ช่วงตรงนี้จะช่วงยาวครับ ผมจะใช้ dead point แล้วก็ใช้เท้าซ้ายเป็น toe hook ครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นตัวที่climb มากเลยครับ ตัวโซนนะครับ ส่วนเท้าก็ลื่นครับ เป็นตรงที่เป็น slope กับตัวเท้าซ้ายครับ เพราะว่ามัน slope ลงครับ จัดตัวยากเพราะว่ามือกับเท้าแย่มากเลยครับ ทำให้แบบจัดตัวยากครับ ตรงนี้จะต้อง balance ไปครับ เพื่อที่จะเอามือประกบมือแล้วเอามือซ้ายไปจับตัวก่อนจบครับ แต่ว่าตัวก่อนจบก็ไม่ได้จับดีมากครับ ผมว่ามันก็เป็น slope อยู่ครับ ตรงนี้จะสามารถพักได้นิดนึงก่อนครับ แล้วก็ต้องเอาเท้าขวาขึ้นครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวจบจะจับดีมากครับ Flash route แรกทำให้ผมรู้สึกกดดันน้อยลงครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะจบกันหรือเปล่าครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่า สาม นาทีครึ่งที่เขาให้ปีนเนี่ย รวมเวลาอ่าน route ด้วยครับ เขาไม่ได้ให้เวลา observation ครับ โอเคครับ route นี้เป็น route ที่ สอง ในรอบ final นะครับ ตอนที่ผมหันไปเจอ route นี้ครั้งแรก ผมรู้สึกว่ายากมากครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะทำได้ครับ Wall เป็น overhang นิดหน่อยครับ ตรงนี้มือขวาจะเป็นอันแล้วก็กระเด้งขึ้นไปมือซ้ายขึ้นไปจับสตาร์ทตรงมุมนั่นจะลื่นนิดนึงครับ อันนี้มาเป็น under ประกบมือ under แล้วมือซ้ายไปจับมันจะมีตัวช่วยอยู่ครับ ถึงตรงนี้ผมลองไปขวาดูครับ แล้วก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันลื่นแล้วก็องศามันเอียงครับ ผมเลยกลับมาออกซ้ายครับ ใช้เท้านันเป็น knee bar ครับ รอบนี้ผมเล็งตัวโซนครับ แต่ผมไปไม่ถึงครับ Attempt สองนี้ผมเลยคิดว่าผมจะประกบมือตรงมุม volume ด้านบน แล้วไล่ขอบไปจับตัวโซนครับ มุมซ้ายนี่แหละครับ และตรงนี้ผมจะเอาเท้าขึ้นไป knee bar แล้วก็ประกบมือไล่ขึ้นไปครับ แต่ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมติด knee bar ครับ ออกจาก knee bar ไม่ได้ครับ Attempt ที่สามผมเลยคิดว่าผมจะกลับไปใช้ beta แรกเลยครับ แต่ว่านกหวีดดังครับ ซึ่งหมายความว่ามีเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งนาทีครับ น่าจะเป็น attempt สุดท้ายของ route นี้ครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามีคนอื่นที่ไปได้ไกลกว่าผมด้วยครับ ผมเลยรู้สึกกดดันและรีบอาจจะรีบนิดหน่อยครับ กระโดดไม่ถึงเหมือนเดิมครับ Attempt นี้ผมขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าเวลาไม่พอแล้วก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ผมอาจจะอยากได้โซนมั้งครับ จริงๆควรจะเก็บแรงไว้ route สุดท้ายครับ โอเคครับ รอบนี้เป็น route สุดท้ายแล้วครับ จริงๆแล้วถ้าผมได้แค่โซนผมก็ชนะแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้ครับ ผมคิดว่าคนอื่นจบกันแล้ว ผมก็เลยกดดันมากครับ route นี้เป็นหน้าผา overhang ครับ ตัวจับเป็นประมาณ pinch กับ slope ครับ สไตล์ power กับ dyno ครับ ตอนผมเห็นมันครั้งแรกผมเห็นว่ามันยากมากครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้ยากที่จะจบ route นี้ครับ ตัวสตาร์ทจับดีทั้งคู่ครับ แต่ว่าตัวต่อมามันจะเป็น pinch กับ slope แต่ว่ามือผมใหญ่ไม่พอที่จะจับมันครับ เลยจับตรงที่มันจับดีไม่ถึงครับ Hold นี้ยากมากเลยครับสำหรับผม ผมเลยลองเปลี่ยนเป็นจับแบบ compress ครับ แล้วก็จับได้ครับ ตรงนี้ตัวซ้ายจับดีมากครับ ส่วนตัวบนก็เหมือนตัวล่าง แต่ว่าผมจับเป็น compress ครับ ต่อไปเป็น dyno ครับ ผมกำลังจัดตัวที่จะไป dyno ครับ ดูช็อตนี้แล้วเหมือนจะใกล้มากเลยครับ แต่จริงๆแล้วตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันปลายนิ้วมากเลยครับ item นี้ผมเลยคิดว่าผมจะเอาเท้าขึ้นไป heel hook ด้านตัวขวา แล้วก็เอาส้นเท้ากดขึ้นไปจับตัวบนครับ
ไปสิ ไปไปไปสิ
ทำได้เอาสิทำได้
ไปสิไปสิ
ไปเอาสิไป
สวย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 ไปสิ
ทำได้ไป
แต่ระหว่างที่ผมกำลัง heel hook รองเท้าผมก็หลุดครับ ก่อนผมตกนกหวีดดังด้วยครับ จริงๆหนึ่งนาทีน่าจะพอให้ผมจบได้ แต่มันเพราะเป็น route นี้เป็น power ผมเลยฟื้นฟูไม่ทันครับ ถ้าผมมีอีกหนึ่ง item ดีๆ ผมคงจะลองไปแบบ dyno อีกรอบครับ เพราะมันเป็น move ที่ง่ายกว่าและน่าจะเป็นไปได้กว่าครับ แต่ก็โชคดีที่ผมต้องการแค่โซนก็ชนะแล้วครับ ก็จบแล้วนะครับกับ Gravical 2020 ขอบคุณครับที่ดูจนจบครับ ในคลิปต่อๆไป ผมจะเอาคลิปที่ผมไปปีน route ใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังครับ แต่ต้องรอพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่างยกเว้น Dislike ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ